มันเริ่ม หนาวแล้วฉันต้องการฉี่ มันเริ่มหนาวแล้วฉันต้องฉี่ก่อน เข้าห้องน้ำนี้ได้ไหมอะ ฉี่ก่อน อ้าว ทุกคนครับ ทุกคนครับ เราเจอบั๊ก เราทะลุ ห้องน้ำไปเลยเมื่อกี้ ฉี่กัน คุณเลียวทะลุห้องน้ำได้ว่ะเก่งโคตร เลียวว่าออกไปต้องเจอคนแน่ๆเลยว่ะ เอ้าเฮ้ยประตูหายแป๊บนึงอ๋อประตูใส่เหรอ ตกใจนึกว่าประตูหายแล้วไม้หายไปไหนแล้ววะ บั๊กจริงวะคุณเลียวจิตสัมผัสบั๊กจริงวะ ทำได้ครั้งเดียวเอ้า แต่ทุกอย่างก็มืดลง หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้น
We got another one.
เฮ้ยพวกเราเจออะไรอีกแล้ว แหละ
I know it's late, but you're gonna want to see this one, Jack.
ฉันรู้ว่ามันดึกแล้วนะ แต่ว่านายต้องเห็นอันนี้แจ็ค
Jack?
แจ็ค
Jack,
แจ็ค
need you to wake up.
ตื่นเพื่อน
Copy?
ทราบไหม เอ๊ะเจ๊อะไม้ยังอยู่ในมืออยู่เลยแป๊บนึงนะเราขึ้นมาทั้งกับไม้เลยว่ะแป๊บนึงเราขอฝากไม้ไว้ที่นี่ก่อนนะ คุณเรียวเอาไม้ขึ้นมาด้วยอ่ะแล้วทิ้งมาเอ้ยทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคน ทิ้งไม้ไม่ได้ สวยแน่ๆสวยแน่ๆทิ้งไม้ไม่ได้ วันนั้น ไม้จะอยู่กับเราไปตลอดสินะไหลจบแล้วคุณเรียนเหรอจิตสัมผัสเหรอไม้จะอยู่กับเราไปตลอดสินะดูท่าทาง นายไปจัดการให้ได้ไหมได้จัดไปเพื่อนแล้วไม้ยังอยู่ในมือเราหรือเปล่าวะดูก่อนนี่ไง ไม้มันอยู่ในมือเราอ่ะเขาทิ้งก็ไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะแย่ที่สุดเลยบักอันนี้บักจริงๆหยิบของไม่ได้ด้วย เอาใส่ไฟก็ไม่ได้ด้วยทำไงอ่ะ ใกล้จบแล้วแต่เราไม่มี ไฟ
You know what? I don't have it.
อ่ะ
Say don't run away, and if things get worse, don't hesitate to call HQ for help.
ถ้าเกิดว่ามันแย่อย่าลืมบอก HQ นะ
Update me tomorrow morning.
อย่าลืมบอกฉันตอนเช้าพรุ่งนี้ด้วยนะฉันต้องการพักผ่อนก่อนแล้วแหละ ออกเข้าใหม่เหรอออกเข้ามามันจะเริ่มใหม่ป่าวะน้ำเนื้อ เสียใจ หยิบไฟฉายก็ไม่ได้ แย่ที่สุดเลย ไปทั้งอย่างนี้แหละ ไปได้อย่างนี้แหละ ไป let's go <laughs> ถือไม้ออกมาด้วย ใครมาเอากลับไว้ที่ไม้ปะเหรอ
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream นะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <laughs>